โต๊ะโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง มีการแปลกว่า10ภาษา และมีการพิมพ์เผยแพร่ออกไปหลายสิบล้านเล่ม ปัจจุบันในร้านหนังสือก็ยังขายอยู่ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงเล็กๆในญี่ปุ่นที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอนุบาล แต่ด้วยเทคนิคการสอนเด็กประถมของครูทำให้เกิดความรัก ความฉลาด ความงดงามทางจิตใจในตัวของมนุษย์ จึงควรนำมาศึกษาและนำมาใช้ในการเลี้ยงดูลูก และเพื่อคุณครูทั้งหลาย จะได้ใช้สอนเด็กๆ ให้เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ตามหลักฉันทจิต โต๊ะโตจังตอนที่ 28 อย่ากระโดดลงไป ระหว่างทางกลับจากโรงเรียน โต๊ะโตจังมองเห็นของเล่นสิ่งใหม่อยู่ริมถนน มันเป็นกองทรายกองใหญ่ เธอนึกดีใจว่า ไม่ใช่ชายทะเลสักหน่อย แต่กลับมีกองทรายยังกับฝันไปแน่ โต๊ะโตจังกระโดดขึ้นสูงให้มีแรงส่งตัวไปข้างหน้า แล้วออกวิ่งสุดฝีเท้า แล้วทิ้งตัวลงบนกองทรายนั้น แต่มันกลับไม่ใช่กองทราย กลายเป็นปูนสีเทาเละๆและเหนียวเหนอะ มีเสียงดังพลุบ แล้วโต๊ะโตจังก็จมในกองเละๆนั้น มันเหนียวเหนอะถึงหน้าอกเหมือนกับเป็นรูปปั้น บนหลังของเธอมีกระเป๋าสะพาย ในมือมีถุงใส่รองเท้า โต๊ะโตจังอยากจะออกมาให้พ้นเจ้ากองนั้น แต่พอขยับขาก็รู้สึก ลื่นจนรองเท้าเกือบจะหลุดออกจากเท้า ถ้าไม่ระวังให้ดี เธออาจจะจมลงไปในนั้นหมดทั้งตัว ต้องยืนอยู่อย่างนั้น มือซ้ายถือถุงใส่รองเท้า ซึ่งจมอยู่ในกองเละๆเหนียวๆ เมื่อมีคนที่ไม่รู้จักเดินผ่านมาโต๊ะโตจังพยายามเรียกเบาๆว่า คุณน้าคุณน้าคะ แต่ทุกคนกลับคิดว่าเธอกำลังเล่นสนุก จึงยิ้มให้และเดินผ่านไป พอเริ่มพลบค่ำแม่ซึ่งออกมาตามด้วยความเป็นห่วง ก็ต้องตกใจ เพราะเห็นโต๊ะโตจังโผล่ศีรษะออกมาจากกองปูนเปียกๆ แม่ไปหาไม้อันหนึ่งมาให้โต๊ะโตจังจับไว้และดึงตัวเธอออกมาจากกองปูน เพราะถ้าใช้มือฉุด เท้าของแม่ก็จะจมไปในกองนั้นด้วย แม่พูดกับโต๊ะโตจังซึ่งเปื้อนปูนสีเทาเกือบทั้งตัวว่า แม่บอกตั้งแต่คราวนั้นแล้วว่า ถ้าเห็นอะไรที่น่าสนุก อย่าเพิ่งกระโดดเข้าใส่ ให้เข้าไปดูใกล้ๆเสียก่อนว่ามันเป็นอะไรแน่ ข่าวนั้นของแม่หมายถึงตอนพักกลางวันวันหนึ่ง ที่โต๊ะโตจังเดินไปทางหลังห้องประชุม แล้วเห็นกระดาษหนังสือพิมพ์วาง อยู่กลางทางเดินแคบๆ เธอก็นึกสนุกขึ้นมาอีก จึงถอยหลังมานิดนึง ลงกลางแผ่นกระดาษแล้วกระโดดลงไปกลางแผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์พอดิบพอดี แต่ที่โต๊ะโตจังกระโดดลงไปนั้นคือ ช่องดูดซ่วม ซึ่งเธอเคยทำกระเป๋าสตางค์หล่นไปนั่นเอง ภารโรงคงต้องไปธุระที่ไหนสักแห่งหนึ่งจึงใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ ปิดไว้หลังจากที่เปิดฝาคอนกรีตออกแล้วเพราะไม่อยากให้กลิ่นโชยออกมารบกวน โต๊ะโตจังก็เลยตกลงไปในบ่อส้วม กลายเป็นเรื่องวุ่นวายโกลาหลกันใหญ่แต่เธอก็ได้อาบน้ำชำระร่างกายจนสะอาดเหมือนเดิมในที่สุด หนูจะไม่กระโดดอีกแล้วนะคะโต๊ะโตจังสัญญา ทำตัวแข็งเหมือนผนังบ้าน แม่รู้สึกโล่งอกแต่พอฟังประโยคต่อมาก็ชักรู้สึกว่า ยังไม่ไว้ใจ หนูจะไม่กระโดดลงไปบนกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็กองทรายอีกเด็ดขาด แม่รู้ดีว่าเธอหมายถึง ถ้าเป็นของอย่างอื่น จะต้องกระโดดเข้าใส่แน่ๆวันเริ่มสั้นลงเรื่อยๆทำให้มืดเร็ว ก็จะเห็นนะครับว่า สิ่งที่ โต๊ะโตจัง คิดว่า น่ากระโดดใส่เนี่ยคือกองทรายนะครับ กองทรายกับชีวิตของเด็กเนี่ย มันแยกกันไม่ออกเพราะฉะนั้น โรงเรียน จำเป็นต้องมีบ่อทรายบ่อใหญ่นะครับอาจจะมีมากกว่าบ่อหนึ่งมี2บ่อ3บ่อ เพื่อให้พอเพียงกับเด็ก ที่ไปขุดหรือไปทำโพรงหรือเอาของไปแอบ หรือทำโพรงหรือทำ เจดีย์หรือทำ ทางนะครับทางลับทางหรือเอาของอย่างอื่นไปประกอบเช่นเอาไม้มา มี ต้นไม้อยู่ข้างๆด้วยนะครับ จะได้กระโดดจากต้นไม้ลงไปที่กองทราย หรือจะทำให้กองทรายเนี่ยเนรมิตให้เป็นอย่างอื่น ถ้ามีน้ำร่วมด้วยกองทรายก็จะแข็งแล้วก็สามารถทำเป็นรูปร่างต่างๆได้ แต่ถ้ามีดินอยู่ข้างๆโอ้โหก็จะเละสนุกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ เรียนแบบฉันทจิตอันหนึ่งที่พยายามใช้กองทรายเนี่ย พัฒนาสมองของเด็ก ทางโรงเรียนฉันทจิต พุทธบุตรที่บนวัดป่าภูผาสูงเนี่ย ได้มีบ่อทราย แล้วก็เอา อิฐมอนนะครับจำนวนหนึ่ง เพราะว่าอิฐมอนเนี่ยสามารถ จะตั้งจะนอนจะก่ายจะวางเรียงก็จะทำให้เป็นปราสาท ทำเป็นสะพานเป็นอะไรได้ก็แค่อิฐมอนก้อนไม่กี่บาทเนี่ย ก็ให้เด็กเล่นปรากฏว่าเด็กก็ตื่นเต้นมากเอาอิฐมอนเนี่ยไปประกอบกับกองทราย ทำไอ้นู่นนี่แล้วก็อนุญาตให้เอาเด็กเอาน้ำไปใส่หรือต่อสายยางมาเล่น แต่ว่าไม่ใช่เปิดน้ำทิ้งนะครับก็ต้องเล่น ให้พอ สนุก นะครับก็ น่าจะอยู่ บริเวณใต้ต้นไม้เพราะว่าเด็ก ก็อาศัยกองทรายนี่แหละปีนต้นไม้ขึ้นไป แล้วถ้าตกมาเด็กก็จะอยู่บนยังอยู่บนกองทรายนี่ ในโรงเรียนฉันทจิต ที่กรุงเทพของผมเนี่ย บนต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีสะพานไม้ไผ่นะครับ เชื่อมต่อสามารถเดินจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งไปต้นแล้วก็มีบ้านบนต้นไม้ บางอันก็มีหลังคาบางอันก็ไม่มีหลังคาสามารถปีนได้หลายระดับแล้วเมื่อมีระดับหนึ่ง ที่มีท่อสำหรับลูดตัวลงมาเหมือนนัก ดับไฟนะครับ พนักงานดับเพลิง ที่เวลาโดดมาจากชั้นหนึ่งลงไปอีกชั้นหนึ่งก็ลูดตามท่อเนี่ย เราก็ทำท่อเนี่ยลูดมาจากต้นไม้ แล้วลงไปสู่ที่กองทรายข้างล่างใต้ทรายเขาจะเอาฟองน้ำหยุ่นๆใส่ไว้เพราะฉะนั้นเด็ก กระโดดลงมาเนี่ยขาก็จะไม่เป็นไรก็จะหยุ่นๆเพราะเด็กบางคนแข็งแรงมากนะครับ ไม่ใช่ลูดตัวลงมานะแต่เขาปีนสวนขึ้นไปปีนท่อเนี่ย ขึ้นไปบนชั้นบนได้ก็นับว่ามือนี่เหนียวจริงๆก็เห็นว่าเด็กสามารถเล่นได้สารพัด แล้วก็เด็กก็เกิดความสุข แล้วเกิดแรงสร้างสรรค์เด็กที่ซนเนี่ย คือเด็กที่ ยังดีอยู่ถ้าเด็กที่ไม่ซนแสดงว่าเขาป่วยละ เขาอาจจะ ต้องมีวิธีซนอย่างอื่นเช่นไปซนเงียบๆอย่างอื่น หาอะไรประดิษฐ์คิดค้นทำอะไรมีความคิดของตัวเองครับ แต่เด็กที่ซนกับกองทรายกองดินหรือ เล่นน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเด็ก เด็กทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอาอย่าว่าแต่เด็กนะครับผู้ใหญ่เองเมื่อได้เล่นอย่างนี้ก็จะมีความสุข ก็มีทรายอีกประเภทหนึ่งที่เกาะตัว เป็นแผ่นแข็งได้ก็ในทรายของอีสานนี่แหละครับร่อนให้สะอาดก็จะเป็นดินออกดินปนทรายแดงๆเนี่ยพอได้น้ำไปเนี่ยก็จะปั้นขึ้นรูป เป็นกาโม่เป็นอะไรได้ ก็มีการประกวด กองทรายนะครับ ที่เขาจะใส่กาวหรือใส่อะไรลงไปด้วยอยู่ที่ เมืองปราจีนบุรีและเป็นการประกวดกันระดับโลกเลยก็ทำน่าดูมากๆทำปราสาท เดคูล่าใหญ่ แล้วก็มีตัว เจ้าของปราสาทอยู่ในนั้นเป็นเหมือนขึ้นรูป บางแห่งเขาก็ไปทำที่ชายทะเลนะครับโดยอาจจะเอากาวลาเท็กซ์ใส่ไปด้วย มันจะได้ขึ้นรูปได้ แข็งๆนะใส่น้ำ ละลายกาวพอนั้นมันก็จะแข็งหน่อยๆนะครับ ก็ให้มันเหนียวแล้วก็ขึ้นรูปได้ สามารถทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นบริเวณชายหาด อันนี้เด็กก็ไม่ใช่เด็กหรอก คนที่มีจิตใจที่สร้างสรรค์เนี่ย สามารถอย่างยิ่งเลยแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเล่นแบบนี้ด้วยครับ ก็จะเห็น ศิลปะและการ คิดของคนเนี่ยทำได้ในญี่ปุ่นก็มีการประกวดกันนะทีวีแชมเปี้ยนก็จะมีด้วย การทำทรายแบบนี้แล้วก็ให้นักท่องเที่ยว มาเชียร์แล้วก็จัดเป็น festival คือมีงาน ประจำปี บางแห่งอย่างเช่น เป็นที่ที่มีหิมะตกมากมีน้ำแข็ง ก็จะประกวดการ ทำ มนุษย์หิมะหรือทำปราสาท ที่ทำด้วยหิมะหรือทำด้วยน้ำแข็ง กลางคืนก็ประดับไฟแล้วก็ให้นักท่องเที่ยว ทั่วทั้งประเทศ นะครับทั่วทั้งโลกมาดูเขาโฆษณา อันนี้ก็นับว่าเห็นไหมฮะสามารถใช้เป็นการท่องเที่ยวได้ด้วย การเล่นๆพวกนี้ไม่ใช่เล่น ไม่ใช่ เล่นให้มันสกปรก จะต้องเป็นคุณค่าของการเล่นด้วย เพราะว่าทรายเนี่ย เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์มากกว่าต่อหุ่นยนต์เพราะต่อหุ่นยนต์ มันต้องจบลงที่เป็นหุ่นยนต์ตัวที่เหมือนในแบบถูกไหมครับ แต่ถ้าทรายเนี่ยมันจะไม่มีแบบไม่มีเหมือนเพราะฉะนั้นสมองเนี่ย จะพัฒนาออกไปอีกรูปหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น open end ก็คือสมองอิสระ สมองส่วนสร้างสรรค์ทางด้านขวาก็จะทำงาน ประกอบกัน การเล่นแบบนี้จำเป็นจะต้องมีบรรยากาศที่ดีมีลมพัดที่ดีอยู่ใต้ต้นไม้นะครับแล้วได้เวลาที่เหมาะสม ก็คือว่า ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปแล้วก็มีผู้ใหญ่ ที่ ให้ความปลอดภัยอยู่ไม่ห่างไกลนักแต่เขาไม่ใช่เข้าไปเล่นด้วย ของเล่นบางอย่างเนี่ย ทางโรงเรียนฉันทจิตได้ดัดแปลง นอกจากมีทรายแล้วจะมีท่อการต่อท่อน้ำประกอบแล้วต่อท่อน้ำพวกนี้ก็จะ มีการพัฒนาเป็นกงล้อ พลังงานขับเคลื่อนด้วยน้ำบ้าง ทำพายุไซโคลนจากน้ำบ้าง หรือว่าใช้วิธี ทำเป็นเครื่องดนตรี เป็นเสียงที่ พอน้ำผ่านมาแล้วสามารถเหมือนกับตีกลองเป็นจังหวะได้นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การที่จะเลี้ยงเด็กเนี่ยให้ฉลาด หรือไม่ฉลาด บางโรงเรียนเนี่ย ไม่ยอมให้เล่นทรายเพราะกลัวลูกเขาสกปรกเวลาส่งคืน ก็เทคอนกรีตปิดหมดเลย นะครับ แต่มีรายงานมาว่า เด็กๆก็ต้องไปหารูเล็กๆที่ยังเหลืออยู่ ขุดไอ้รูนั้นเล่นนะฮะนี่คือ เด็กก็เป็นธรรมชาติ เป็น ที่จะต้องขุดจะต้องทำเรื่องทรายแต่ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเด็กนะครับ ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเด็ก จะไม่เหมือนกับเรื่องโต๊ะโตจัง ดูในเรื่องนี้นะแม่จะเข้าใจโต๊ะโตจัง ว่าธรรมชาติของเด็กเป็นไงแม่จะซนสุดขีด แม่ก็ยังมีความคิดที่เป็น เป็น positive thinking ก็คือความคิดที่เป็นบวกก็คือเขาคง สนุกเขาคงมีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ หรือว่าครูโคบายาชิ ก็จะรู้จุดเด่นจุดดีที่ยอมให้ เด็กเนี่ยซน ได้โดยที่ เรียกว่าสมองเนี่ยอยู่ในขั้นฉลาด นะครับ ก็บทสุดท้าย ตอนสุดท้ายสรุป เด็กทั้งหลายที่อยู่ในโรงเรียน ของครูโคบายาชิเนี่ย จะเป็นเด็กฉลาดหมดเลยครับเนื่องจากวิธีการเลี้ยง ดูของครูใหญ่ เพราะว่าอย่างโรงเรียนไทยบางโรงนะครับ เอารั้วไปล้อมสนามเด็กเล่น แล้วก็อ้างว่าไม่มีครูเฝ้าสนามเด็กเล่นพอถึงเวลาก็ใส่กุญแจ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ย เด็กเล็กเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาเกาะแล้วทำตาละห้อย ไม่ได้เล่นครับ เพราะครูใหญ่ ไม่ต้องการให้เด็กเล่น ก็ไม่เข้าใจว่า ยังมีครูอย่างนี้อยู่ในโลกนี้สักกี่คน เหมือนเสมือนกับว่า เธอไม่เคยเป็นเด็กมาก่อน อันนี้อันตรายนะครับ ครูใหญ่แบบนี้อันตรายมากๆเพราะเด็กนี่จะโง่ไปทั้งประเทศเลย
正直じじが相負けば、野原も山も花盛り。殿様大層喜んで、じじに褒美をくだされる。意地悪じじが相負けば、目鼻も口も灰だらけ。殿様大層腹を立て、じじに縄をかけられる。